อาโล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Identity ไฟว์ ทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นนักจูเท้าไฟ สายล่าขาโหด และนักถอดรหัสปั่นไฟมือทองที่น่ารักทุกๆคนเลยเนาะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเข้าช่องนี้มาก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคน เข้าสู่ช่องของ Jubjang กันด้วยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือไม่เคยกด subscribe กับ Jubjang เลยเนี่ย ก็อย่าลืมช่วยกันกด subscribe เอาไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับ Jubjang และเราก็จะได้มาเจอหน้าค่าตากันแบบนี้บ่อยๆด้วยเนาะ ตอนนี้นั้น Identity ไฟว์ ของเราเนี่ยมีการอัปเดตเข้ามาค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ ล่าสุดนี้ไม่ว่าจะเป็นห้องใหม่หรือว่า Hunter ตัวใหม่ ซึ่งเร็วๆนี้เนี่ยเราก็คงจะได้เห็นอะไรใหม่ๆอีกหลายอย่างกันเลยทีเดียว แต่ความน่าสนใจนั้นยังไม่ได้หมดแค่นี้นะคะ นอกจากมีห้องใหม่มาแล้ว รอบนี้เนี่ยเขามีกิมมิคเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาเป็นตัวใหม่ให้เรานั้นได้ดูกันด้วย ซึ่งล่าสุดนี้นะคะทาง Identity ไฟว์ ของเรานั้นก็ได้มีการปล่อยภาพอัปเดตมาแล้วว่าเร็วๆนี้ตัวเกมกำลังจะมีคนรับใช้คนใหม่ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะเห็นเขาเป็นเหมือนพ่อบ้านนะคะ ที่คอยมาเสิร์ฟอาหารให้เรา เพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะเห็นนะคะ ก็คือเวลาเราซื้อห้องนั้น แล้วเราเข้าเกมจะมีพ่อบ้านเนี่ยคอยมาตามเสิร์ฟอาหารหรือว่าคอยมารับใช้เราด้วย ในกรณีที่เป็นฝั่งเซอร์เท่านั้นนะ ส่วนฝั่งของ hunter เนี่ยก็จะเป็นพ่อบ้านที่ตัวเล็กๆนะคะ คล้ายๆแบบกอลัมอะไรแบบนี้เลยเนาะ มาคอยเสิร์ฟอาหารให้เช่นเดียวกันนะคะแต่ล่าสุดนี้ iden ก็ยังไม่ได้หยุดเรื่องของคนรับใช้แต่เพียงเท่านั้นอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าทาง iden เนี่ยก็มีการออกมาบอกแล้วว่าเร็วๆนี้เรากำลังจะมีคนรับใช้คนใหม่เป็นคนรับใช้ในวังเงียบนะคะ ซึ่งรอบนี้ฝั่ง Survivor เป็นผู้หญิงด้วย แล้วหุ่นดีมากเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันค่ะ Let's go และนี่นะคะที่เราเห็นกันนี้ก็คือคนรับใช้คนใหม่ของเรานั่นเองนะคะ เป็นชุดกระโปรงสีออกน้ำเงินฟ้าๆเทาๆนะคะ ยาวมาเลยแล้วก็มีเข็มขัดรัดที่เอวด้วย ส่วนข้อมือเนี่ยก็มีการประดับตกแต่งด้วยอะไรบางอย่างนะคะ ตรงไหล่ก็มีคล้ายๆกับโลหะกำลังถือถาดอะไรบางอย่าง เสิร์ฟพร้อมกับเม็ดสีขาวๆกลมๆ พร้อมกับสาหร่ายสไปรูลิน่า ปากเนี่ยค่อนข้างกว้างนะคะ แต่ว่าทาลิปแค่ตรงกลางแค่นั้นเอง ตาสีม่วงเป็นตากระดุมด้วย แล้วก็เป็นผมนะคะ สีออกน้ำตาลเข้ม แล้วก็มีเครื่องประดับผมอีกเช่นเดียวกัน บอกได้เลยนะคะว่าตัวนี้นั้นจะมาเป็นคนรับใช้ให้กับพวกเราเหล่า Survivor นั่นเองเนาะ ก็คือจะเห็นนางเนี่ยมาคอยเสิร์ฟอาหารให้พวกเราด้วยนะคะ น่าสนใจมากๆเลย แล้วก็จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าก็สวยอยู่นะคะ แต่ว่าประวัติของนางไม่รู้ว่าเป็นยังไง จริงๆแล้วคนรับใช้เนี่ยเลยไม่เคยเห็นประวัติของเขาเลยนะคะ ว่าแต่ละคนนั้นมีความรู้สึกความคิดหรือว่ามีความเป็นมายังไงก่อนมาเป็นคนรับใช้ที่นี่ แต่ตัวนี้เนี่ยคิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นผู้หญิงด้วย น่าเก็บมากๆเลย แต่อนาคตเนี่ยก็ถ้ามีผู้ชายหล่อๆมาก็จะดีมากเลยนะคะ ฝั่ง hunter อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจไปนะคะ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยเขามีการอัปเดตคนรับใช้ของฝั่ง hunter ตัวใหม่มาแล้วด้วย ซึ่งลักษณะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวเล็กเหมือนกันคล้ายๆกลอลัมหน้าตาเนี่ยค่อนข้างดูน่ากลัวนะคะ ใส่ชุดเกราะที่แบบว่าขาดๆด้วย แล้วก็มีตะปุ่มตะป่ำเต็มตัวเลย ตัวนี้เนี่ยจะมาเป็นคนรับใช้คนใหม่ให้กับฝั่งของ hunter เรานั่นเองนะคะ แต่ดูๆแล้วฟันของเขาเนี่ยค่อนข้างคมน่าดูเลยนะคะ หน้าตาบึ้งตึงด้วย จริงๆเนี่ย hunter ก็ต้องดูขึงขังใช่ไหมคนรับใช้เขาก็เลยออกแนวแบบว่าเออโอเคก็น่ากลัวนิดนึงแหละแต่ยังไม่เห็นท่าทางของเขานะแต่เร็วนี้ทางทีมงานก็คงจะมีอัปเดตคลิปมาให้พวกเราได้ดูกันแล้วนะคะ เพื่อเป็นการตัดสินใจว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบกันหรือเปล่า และถ้ามีคลิปมาเมื่อไหร่ Jubjang ก็จะรีบมาให้เพื่อนได้ดูกันนะคะ และถ้าใครชอบอดใจรอกันไว้ก่อนเด้อรอบนี้อัปเดตทางจีนก่อนเหมือนเช่นเคยนะคะ ส่วนบ้านเราจะตามมาอีกทีนึงเนาะสนใจก็เตรียมตัวกันไว้ได้เลยนะคะ ครั้งนี้คลิปอาจจะสั้นไปนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ Jubjang ก็เอาข่าวคราวมาบอกกันแล้วนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยจะได้รู้ด้วยเนาะ และถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของ Jubjang ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ เวลาที่ Jubjang ลงคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาด มีการแจ้งเตือน และสามารถกดเข้ามาดูกันได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันไปเลยเนาะ ส่วนครั้งนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย